สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูปาล์มในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ วันนี้คุณครูปาล์มจะมาสอนในเรื่อง สภาพยืดหยุ่นของวัสดุรอบตัว นักเรียนพร้อมเรียนกับคุณครูปาล์มหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาให้นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ อ่า ในรูปภาพ นักเรียนเห็นโซฟาไหมคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมว่า ทำไมเรานั่งไปแล้ว เมื่อลุกขึ้นมา สภาพโซฟาที่เรานั่งกลับสู่สภาพเดิมล่ะ เอ๊ะ แล้วโซฟามันทำมาจากอะไรนะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะใช่แล้วค่ะ โซฟา มีส่วนประกอบของฟองน้ำ และสปริงค่ะ ทำให้เมื่อเรานั่งโซฟาลงไปแล้วลุกขึ้นมา อ่า โซฟา รูปร่างนั้นกลับสู่สภาพเดิมนั่นเองค่ะ แสดงว่าโซฟานั้นมีความยืดหยุ่น ในการทำหนังยางเพื่อยิงลูกกระดาษ จะเลือกใช้ยางเพราะเหตุใด อ่า เมื่อออกแรงดึง ยางจะยืดออกได้ และหดกลับสู่รูปร่างเดิมเมื่อหยุดออกแรง สภาพยืดหยุ่นมีลักษณะอย่างไร นักเรียนทราบไหมคะว่าสภาพยืดหยุ่นมีลักษณะอย่างไรใช่แล้วค่ะ สภาพยืดหยุ่นนั้นเป็นสมบัติของวัสดุที่เปลี่ยนรูปร่างหรือขนาดเมื่อมีแรงมากระทำ แล้ววัสดุสามารถกลับสู่สภาพเดิมเมื่อหยุดออกแรงกระทำนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างวัสดุที่มีความยืดหยุ่นและวัสดุที่มีความเหนียว วัสดุที่มีความยืดหยุ่นนั้นเมื่อหยุดแรงกระทำจะสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ส่วนวัสดุที่มีความเหนียวเมื่อหยุดแรงกระทำจะไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ เราไปดูตัวอย่างพร้อมกันค่ะ อ่ะ ตัวอย่างนี้มีวัสดุสองชนิดนะคะ มีดินน้ำมันและฟองน้ำ เราไปดูกันว่าวัสดุทั้งสองนี้เมื่อมีแรงมากระทำ มันจะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปหรือไม่ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราออกแรงบีบวัสดุทั้งสองอย่างนี้ ดูนะคะ ดินน้ำมัน บีบลงไปดินน้ำมันเปลี่ยนรูปร่าง ส่วนฟองน้ำนั้นเมื่อบีบลงไปกลับสู่สภาพเดิมอ่าเมื่อคุณครูทำการหยุดออกแรง ดินน้ำมันนั้นเปลี่ยนรูปร่าง ส่วนฟองน้ำนั้นกลับสู่สภาพเดิมนั่นเองค่ะเอาเราไปดูสภาพยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิดกัน เดี๋ยวคุณครูจะมีวัสดุอื่นๆมาให้นักเรียนดูว่าวัสดุอื่นๆที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนั้นมีสภาพยืดหยุ่นหรือไม่นะอ่ะเข้าสู่กิจกรรมที่หนึ่งสภาพยืดหยุ่นของวัสดุแต่ละชนิดเป็นอย่างไร จุดประสงค์ ให้นักเรียนสังเกตการทดลอง อธิบายและเปรียบเทียบเกี่ยวกับสภาพยืดหยุ่นของวัสดุชนิดต่างๆ ข้อที่สอง อ่านข้อมูลและยกตัวอย่างการนำสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนดูวัสดุที่อยู่หน้านักเรียนนะคะตอนนี้อ่าวัสดุจะมีอยู่สี่อย่างสี่ชนิดนะคะ มีหนังยาง หรือยางรัดของนั่นเอง มีเส้นเอ็น มีน็อต และก็ลูกโป่งอ่าเราไปดูกันว่า วัสดุทั้งสี่ชนิดนี้ สี่อย่างนี้ เมื่อทำการทดลองแล้ว สภาพยืดหยุ่นนั้นมันจะมีความยืดหยุ่นมากน้อยเพียงใด หรือวัสดุไหนมีสภาพยืดหยุ่นมากกว่ากันอ่ะเราไปดูการทดลองพร้อมกันค่ะ
องมีชื่อว่าสภาพยืดหยุ่นของวัตถุ
แล้ววันนี้สิ่งของที่เราจะนำมาทดลองมีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มียางรัดของลูกโป่ง เส้นเอ็นแล้วก็น็อต เอาล่ะ ถ้าเตรียมของพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่า ทำง่ายมากๆเลยนะเจมส์ เราจะเอาสิ่งของทั้งสี่ชิ้นไปแขวนซะก่อน แล้วก็ใช้มือดึงให้มันยืดออกได้มากที่สุด จากนั้นก็ผ่อนแรงดึงลง คราวนี้เจมส์เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันไหมล่ะ ว่าสิ่งใดบ้างที่มีความยืดหยุ่นมากกว่ากัน
เห็นครับ
เอ วัสดุทั้งสี่ชนิดเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันแน่นะ น้องๆช่วยกันคลิกที่ช่องที่เหมาะสมในตารางที่กำหนดให้ทีนะครับ ผลการทดลองเป็นยังไงบ้างล่ะเจมส์
หนังยางและลูกโป่งเป็นสิ่งที่ยืดและหดได้มาก เส้นเอ็นยืดหดได้นิดหน่อย ส่วนน็อตเนี่ยยืดหดไม่ได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าหนังยางและลูกโป่งเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นมาก ส่วนเส้นเอ็นเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นน้อย และน็อตเป็นวัตถุที่ไม่มีความยืดหยุ่นเลย
นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าวัสดุนั้นๆเมื่อได้รับแรงกระทำแล้ววัสดุนั้นจะมีสภาพยืดหยุ่น อ่า สังเกตจากเมื่อได้รับแรงกระทำขนาดหรือความยาวของวัสดุจะเปลี่ยนแปลงไปจากก่อนออกแรงกระทำและเมื่อหยุดออกแรงกระทำวัสดุจะมีขนาดหรือความยาวเท่าเดิมนั่นเองค่ะ คุณครูจะมีการทดลองอีกการทดลองหนึ่งให้นักเรียนดูนะคะ การทดลองนี้มีวิธีการดังนี้นะคะอ่าใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนลงในถุงพลาสติก หลังจากนั้นนำไปแขวนกับเส้นเอ็นไนลอน หลังจากนั้นวัดความยาวของเส้นเอ็นขณะแขวนถุงพลาสติก แล้วนำถุงพลาสติกที่แขวนไว้ออก หลังจากนั้นวัดความยาวของเส้นเอ็นหลังนำถุงพลาสติกออก และทำซ้ำอีกครั้งโดยเพิ่มถ่านไฟฉายเป็น สอง ก้อน สาม ก้อน และ สี่ ก้อน ทำซ้ำทั้งหมดโดยเปลี่ยนจากเส้นเอ็นไนลอนเป็นเส้นเอ็นยืด แสดงว่าการทดลองนี้มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง เส้นเอ็นไนลอน สอง เส้นเอ็นยืด สาม ไม้เมตร สี่ ไม้บรรทัด ห้า ถ่านไฟฉายขนาดใหญ่ หก ลวดเสียบกระดาษ เจ็ด ถุงพลาสติกมีหูหิ้ว แปด นาฬิกาจับเวลา อ่ะวัสดุที่ใช้ทำก็ วัสดุใช้ทำใช้การทดลองนี้มีอยู่สองอย่างให้นักเรียนเปรียบเทียบว่าวัสดุทั้งสองชนิดนี้ วัสดุใดมีความยืดหยุ่นดีกว่ากันอ่ามีเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืด หากอยากทราบว่าระหว่างเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืด วัสดุใดมีสภาพยืดหยุ่นมากกว่ากันจะใช้วิธีใด อ่าเรามาดู อ่าลักษณะที่สังเกตได้ภายนอกของเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดกันค่ะ เส้นเอ็นไนลอนนั้นลักษณะเป็นเส้นใส ส่วนเส้นเอ็นยืดนั้นลักษณะเป็นเส้นสีขาวนั่นเองค่ะ สีขาวขุ่น คุณครูว่า คุณครูว่าและคาดคะเนว่าเส้นเอ็นไนลอนนั้นมีสภาพยืดหยุ่นน้อยกว่าเส้นเอ็นยืด เพราะว่าเส้นเอ็นไนลอนยืดได้น้อยกว่าเส้นเอ็นยืด อันนี้เป็นการคาดคะเนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบการคาดคะเนกันว่า ที่เราคาดคะเนไปสมมติฐานไปนั้นถูกต้องหรือไม่ เรามาดูความหมายของสภาพยืดหยุ่นของวัสดุกันค่ะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุนั้นก็คือการเปลี่ยนรูปร่างหรือขนาดของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำและวัสดุกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อหยุดออกแรงกระทำกับวัสดุ ส่วนวิธีการทดสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุทำได้ดังนี้นะคะ คือออกแรงกระทำกับวัสดุแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงและการกลับสู่สภาพเดิมของวัสดุ เราไปตรวจสอบสมมติฐาน ตรวจสอบการคาดคะเนที่เราตอบไปเมื่อสักครู่นะคะว่าที่เราสมมติฐานคาดคะเนนั้นมันถูกต้องหรือไม่อ่ะโดยการให้นักเรียนดูการทดลองสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการทดลองพร้อมกันค่ะ เมื่อเราดูการทดลองเสร็จแล้ว เรามาดูผลการทำกิจกรรมค่ะ อ่า จากที่เราดูการทดลองมาสรุปในตารางนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะในตาราง ความยาวของวัสดุแต่ละชนิดเมื่อถูกแขวนด้วยถ่านไฟฉายจำนวนต่างๆ อ่า เรามาดูความยาวของเส้นเอ็นไนลอนกันค่ะ ความยาวของเส้นเอ็นไนลอนนั้น ก่อนแขวน อ่า เมื่อใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน ก่อนแขวน สิบ เซนติเมตร หลังแขวนนั้น สิบ เซนติเมตร เหมือนเดิม อ่ะ พอใส่ถ่านไฟฉายก้อนที่สองลงไป ก่อนแขวน สิบ เซนติเมตร หลังแขวน สิบ เซนติเมตร อ่ะ เมื่อใส่ถ่านไฟฉายก้อนที่สามลงไป ก่อนแขวนนั้นความยาว สิบ เซนติเมตร หลังแขวน สิบ เซนติเมตร และเมื่อใส่ถ่านไฟฉายก้อนที่สี่ลงไป ก่อนแขวน สิบ เซนติเมตร หลังแขวน สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตร อ่ะ ทีนี้เรามาดูความยาวของเส้นเอ็นยืดกันค่ะ เมื่อใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน ก่อนแขวน สิบ เซนติเมตร หลังแขวนนั้น สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตร อ่ะ เมื่อใส่ถ่านไฟฉายก้อนที่สองลงไป ก่อนแขวน สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตร หลังแขวน สิบจุดสาม เซนติเมตร พอใส่ถ่านไฟฉายก้อนที่สามลงไป ก่อนแขวน สิบจุดสาม เซนติเมตร หลังแขวน สิบเอ็ดจุดสอง เซนติเมตร และเมื่อใส่ถ่านไฟฉายก้อนที่สี่ลงไป ก่อนแขวน สิบเอ็ดจุดสอง เซนติเมตร หลังแขวน สิบสองจุดหนึ่ง เซนติเมตร อ่ะ เรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมพร้อมกันค่ะ จากการทดลองนักเรียนนำถ่านไฟฉายไปแขวนที่เส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดเพื่ออะไร อ่ะ เพื่อให้เส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงความยาวนั่นเองค่ะ เพราะอะไรการนำถ่านไฟฉายไปแขวนจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความยาวของวัสดุทั้งสองชนิด เพราะมวลของถ่านไฟฉายจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำจนเกิดเป็นน้ำหนัก ซึ่งเป็นแรงที่ไปกระทำต่อวัสดุทั้งสองชนิด จนทำให้วัสดุทั้งสองชนิดเปลี่ยนแปลงความยาว จำนวนถ่านไฟฉายสัมพันธ์กับแรงที่กระทำต่อวัสดุทั้งสองอย่างไร อ่ามีความสัมพันธ์กันคือยิ่งมีจำนวนถ่านไฟฉายมาก แรงที่กระทำต่อวัสดุทั้งสองก็มากตามไปด้วย จากการทดลองนะคะ นักเรียนสังเกตได้อย่างไรว่า วัสดุที่นำมาทดลองมีสภาพยืดหยุ่น สังเกตจากความยาวของวัสดุก่อนได้รับแรงกระทำเท่ากับความยาวหลังหยุดออกแรงกระทำนั่นเองค่ะ แสดงว่าวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นที่ดีกว่า ก็คือเส้นเอ็นไนลอน เพราะว่าเส้นเอ็นไนลอนรับแรงกระแทกได้มากกว่า โดยที่ยังกลับสู่สภาพเดิมได้ การทดลองนี้เป็นไปตามสมมติฐานตามการคาดคะเนหรือไม่อย่างไร ตั้งสมมติฐานไว้ว่าเส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นน้อยกว่าเส้นเอ็นยืด ดังนั้นผลการทดลองจึงไม่เป็นตามสมมติฐาน เพราะว่าเส้นเอ็นไนลอนรับแรงกระแทกได้มากกว่า โดยที่ยังกลับสู่สภาพเดิมได้ วัสดุแต่ละชนิดมีความยืดหยุ่นไม่เท่ากัน แต่เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ อ่า รู้ได้จากวัตถุที่มีความยืดหยุ่นมากๆ ส่วนใหญ่ทำมาจากพอลิเมอร์ นักเรียนรู้จักพอลิเมอร์ไหมคะ เอ๊ะ พอลิเมอร์คืออะไรนะ อ่า พอลิเมอร์ก็คือสารประกอบชนิดหนึ่งที่ได้จากธรรมชาติและสังเคราะห์ อ่า เรามาดูพอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติกันค่ะ พอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติก็คือน้ำยางจากต้นยางพารานั่นเอง พอลิเมอร์นั้นก็คือสารประกอบชนิดหนึ่ง แต่ว่าพอลิเมอร์นั้นมันมีหลากหลายชนิดนะคะ เรามาดูพอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติกันค่ะ พอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาตินั้นได้แก่น้ำยางพารา อ่า น้ำยางจากต้นยางพารานั่นเองค่ะ และพอลิเมอร์ที่ได้จากการสังเคราะห์ พอลิเมอร์ที่ได้จากการสังเคราะห์ก็จากเม็ดพลาสติกที่นำมาแปรรูปเป็นถุงพลาสติก หรือจะเป็นยางสังเคราะห์ อ่า ยางสังเคราะห์นำมาผลิตเป็นรูปฟุตบอล อ่า พอลิเมอร์ที่ได้จากการสังเคราะห์ หรือจะเป็นเส้นใยสังเคราะห์ อ่า เส้นใยสังเคราะห์นำไปผลิตเป็นเชือกไนลอนค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนความรู้นะคะ เรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุรอบตัว เราไปทบทวนความรู้กันค่ะ โดยกดเข้าลิงก์เกมนะคะ เพื่อตอบคำถามโดยพิมพ์ชื่อจริงแล้วก็ตามด้วยเลขที่แล้วเริ่มเกมเองได้เลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทบทวนความรู้กันนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง คุณครูจะมีใบความรู้เรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุและการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เมื่อนักเรียนดูใบความรู้ฟังใบความรู้เรียบร้อยแล้ว เรามายกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของวัสดุในชีวิตประจำวันที่อาศัยสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยังจำมินนี่ได้หรือเปล่าคะ เพื่อนๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุไปแล้ว และเพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราสามารถนำสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง วันนี้มินนี่มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุเป็นสมบัติของวัสดุที่เปลี่ยนแปลงสภาพเมื่อมีแรงมากระทำแล้วสามารถกลับสู่สภาพเดิมเมื่อหยุดออกแรงกระทำ วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกันนะคะ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นดีจะสามารถทนต่อแรงกระทำโดยไม่เปลี่ยนสภาพได้มากกว่าวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นไม่ดีค่ะ ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆ เพื่อนๆคงจะรู้จักยางกันใช่ไหมคะ ยางเป็นวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นค่ะ นอกจากยางที่มีสภาพยืดหยุ่นแล้ว วัสดุอื่นๆก็มีสภาพยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ฟองน้ำ โฟมห่อผลไม้ สปริง ก็มีสภาพยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับโฟมห่อผลไม้นั้น มินนี่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะต้องเคยเจอกันแน่เลยค่ะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นี่ไง แล้วมินนี่รู้ไหมจ๊ะ ว่าฟองน้ำสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลย ตัวอย่างเช่น ใช้ฟองน้ำในการบุเก้าอี้นวมนั่นเองจ้ะ ฟองน้ำจะยุบลงตรงบริเวณที่ได้รับแรงกดเมื่อเรานั่งบนเก้าอี้นั้น และฟองน้ำก็จะสามารถกลับสู่สภาพเดิมเมื่อเราลุกจากเก้าอี้นั่นเองจ้ะ คุณแม่คะนอกจากนี้ในการเล่นกีฬาหลายชนิดก็ต้องการอุปกรณ์กีฬาที่มีสภาพยืดหยุ่นด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น ลูกเทนนิส เมื่อเราตีให้ลูกเทนนิสกระทบกับพื้น ลูกเทนนิสก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และเมื่อลูกเทนนิสกระดอนจากพื้นก็จะมีรูปร่างเช่นเดิมนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยจ้ะมินนี่ นอกจากนี้นะจ๊ะ สัตว์บางชนิดก็สามารถสร้างวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นได้ ตัวอย่างเช่น แมงมุมสามารถสร้างใยแมงมุมซึ่งมีสภาพยืดหยุ่นที่ดีมาก เป็นประโยชน์กับแมงมุมนั่นเองจ้ะ และนอกจากนี้นะจ๊ะ มนุษย์ยังสามารถทำวัสดุสังเคราะห์ที่มีสภาพยืดหยุ่นได้ตามความต้องการเพื่อใช้งานต่างๆด้วยนะจ๊ะ ตัวอย่างเช่น สังเคราะห์เส้นใยสเปนเด็กเพื่อนำมาใช้เป็นวัสดุในการทำชุดว่ายน้ำที่เพื่อนๆกับมินนี่ใส่ไปเล่นน้ำนั่นเองจ้ะ คุณแม่คะ มินนี่ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆกับมินนี่และเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆฟังมินนี่จบแล้ว อย่าลืมนะคะ ลองยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของสภาพยืดหยุ่นของวัสดุในชีวิตประจำวันดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วมินนี่นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกค่ะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อ่ะนักเรียนฟังใบความรู้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของวัสดุในชีวิตประจำวันที่อาศัยสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุอ่ะที่มินนี่ได้กล่าวไว้นะคะอ่ะมีประโยชน์อ่ะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งใช้เส้นเอ็นทำไม้แบดมินตัน ข้อที่สองใช้ทำยางรัดของ สามใช้ทำถุงเท้า สี่ใช้ทำกางเกงเอวยืด และตัวอย่างอื่นๆก็คือใช้ทำชุดว่ายน้ำ หรือจะเป็นส่วนประกอบของกางเกงอ่ากางเกงในส่วนเป็นยางยืด หรือจะเป็นโซฟาอ่าโซฟามีส่วนประกอบที่มีวัสดุที่มีสมบัติเป็นสภาพยืดหยุ่นก็ประกอบด้วยฟองน้ำและสปริง หรือจะเป็นกางเกงอ่ากางเกงมีส่วนประกอบก็คือวัสดุที่ทำมาจากเอ่อยางยืดมีสมบัติคือสภาพยืดหยุ่นนั่นเองค่ะอ้าวหรือจะเป็นเครื่องเขียน เครื่องเขียนของนักเรียนก็อย่างเช่นปากกา ปากกา ส่วนประกอบของปากกาข้างในจะมีสปริงนะคะ สปริงเป็นวัสดุที่มีสมบัติสภาพยืดหยุ่นนั่นเอง หรือจะเป็นดินสอกดที่นักเรียนใช้เขียนหนังสือทุกวัน ข้างในก็จะมีสปริงที่มีสมบัติเป็นสภาพยืดหยุ่นค่ะ อ่าหรือประโยชน์ด้านอื่นๆ ด้านนี้เลยค่ะ ประโยชน์ช่วยลดแรงกระแทกอ่าประโยชน์ของความยืดหยุ่นจากวัสดุช่วยลดแรงกระแทกนั้นคืออะไรอ่าดูนะคะ ประโยชน์ในด้านอ่าหมวกป้องกันศีรษะนักมวยทางด้านกีฬานั่นเอง หรือจะเป็นยางรถยนต์ หรือจะเป็นรองเท้ากีฬาอ่าสรุปผลการทำกิจกรรม สภาพยืดหยุ่นเป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ซึ่งเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือขนาดได้เมื่อมีแรงมากระทำ และสามารถกลับคืนสู่รูปร่างหรือขนาดเดิมได้ เมื่อหยุดออกแรงกระทำต่อวัสดุนั้น วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกัน วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นที่ดีกว่าจะรับแรงกระทำได้มากกว่า โดยยังกลับสู่สภาพเดิมได้ มนุษย์สามารถนำความรู้เรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การผลิตยางในรูปแบบต่างๆอ่ะบทเรียนครั้งต่อไปเราจะเรียนในเรื่องการนำความร้อนของวัสดุรอบตัวอ่ะเราจะมาเรียนรู้พร้อมกันว่าวัสดุใดบ้างที่นำความร้อนและการนำความร้อนคืออะไร เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุรอบตัวเสร็จแล้วคุณครูมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนทำ โดยกดเข้าไปเพื่อตอบคำถาม โดยพิมพ์ชื่อจริงนักเรียนตามด้วยเลขที่นะคะ แล้วก็เริ่มลงมือทำเองได้เลยอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม เจอกันอีกครั้งหนึ่งบทเรียนครั้งต่อไปนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ